สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกทุ่งดังแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์อาการทรุดหนักปอดติดเชื้อรุนแรงไทด์เอกพันธ์รุดเยี่ยมด่วนทำเอาแฟนเพลงตกใจหนักเมื่อมีการออกมาเปิดเผยอาการล่าสุดของลูกทุ่งดังแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์วัย หกสิบแปด ปีเจ้าของบทเพลงหิ้วกระเป๋าหลังเข้ารับการรักษาตัวที่ตึกอายุรกรรมชายชั้นสามโรงพยาบาลสมุทรสาครตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครแต่เกิดอาการทรุดลงหนักด้านไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นักแสดงจิตอาสาที่เคยยื่นมือช่วยแสงสุรีไว้ครั้งแรกๆจึงรีบรุดเยี่ยมดูอาการด่วนโดยไทด์เผยว่าช่วงเช้าวันที่ สามสิบ สิงหาคมคุณแอนผู้จัดการส่วนตัวซึ่งดูแลคุณอาแสงสุรีมาประมาณ สิบสาม ปีได้ส่งสัญญาณมาบอกว่าหมอโทรไปแจ้งว่าคุณอาแย่หายใจเองไม่ได้และบอกให้รีบมาเพราะไม่เกิน สิบเอ็ด นาฬิกาคนไข้ไม่น่ามีชีพจรแล้วซึ่งตนตกใจจึงรีบมาดูอาการและจากการเข้าเยี่ยมพบว่าคุณหมอให้ยาแรงกระตุ้นหัวใจก็เริ่มรู้สึกตัวถามจำได้ไหมก็พยักหน้าได้คุยกับคุณหมอแล้วนะครับถ้าเกิดคุณอาไม่ไหวแล้วจริงๆยาที่กระตุ้นไปมันพีคจนสุดแล้วทางญาติจะยอมไหมที่จะปั๊มหัวใจหรือใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจเขาขึ้นมาแต่คุณอาเขากระดูกพรุนกระดูกเปราะแล้วถ้าเกิดมีการปั๊มหัวใจอายุเยอะกระดูกจะหักได้และการกระตุ้นหัวใจขึ้นมาหัวใจแค่เต้นแต่ความรู้สึกไม่มีจึงบอกคุณหมอว่าอย่าทำเลยอย่างนั้นปล่อยให้คุณอาไปดีกว่าอย่าทรมานสำหรับอาการต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเพราะล่าสุดเชื้อลงปอดไปเยอะแล้วความดันต่ำลดลงมา สามสิบถึงสี่สิบ และเกล็ดเลือดต่ำหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งเป็นแบบนี้มานานแล้วโดยจะช่วยดูแลและให้กำลังใจคุณอาอย่างถึงที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ